สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินให้กับเงินไหลมาชมพูนะ เราต้องแกะ แกะรากออกก่อน ติดอีกแล้ว ข้อเสียของการใช้กาบมะพร้าวสับ จะติดรากแบบนี้ รากน้อยมากเลยทุกคน ใช้เป็นแก้วใสแบบนี้ก่อนนะ เพื่อจะดู ราก ว่าเจริญเติบโต หรือไม่เจริญเติบโต แกะ แพ็คมาอย่างดี ใส่หินภูเขาไฟรองก้นกระถางหน่อยนึงนะ แล้วก็ใช้ดิน ตัวนี้เหมือนเดิม ก็ใส่ดินลงไป หมดเลยแล้วกัน แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีกัน เพลี้ยแล้วมันแรงในดินนะทุกคน ใส่ไปก่อน ต้นเขาเล็กมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงมากถ้าเปลี่ยนดินไปแล้ว ได้มาในราคา สองร้อยบาท เขา แต่เขาไม่ค่อยฮิตกันแล้วนะ เรามาสะสมไว้เฉยๆ ใส่ดินลงไปเลย ต้นค่อนข้างเล็กมันก็เลยจับลำบากหน่อยนะทุกคน มือก็จะดำๆหน่อย ก็จะใส่สตาร์เกนจีโรยหน้ากระถาง นิดนึงโรยหน้าแก้วไว้นิดนึง กัน แมลง ไม่ให้มากวน เดี๋ยวลืมลืมปุ๋ยเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยก่อนนะ สตอไว้ปะ ปุ๋ยอะ ปุ๋ยของเรา ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ ใส่นิดนึงพอ นี่นะ นี่นะทุกคน นี่เห็นไหม ได้มาเมื่อวาน เมื่อวานวันที่เท่าไหร่ สิบสอง สิบสองเดือนสิบ สองห้าหกสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะรอดหรือไม่รอด เพราะว่าต้นเขาเล็กมากเลย ตัดมาจาก ข้อ ข้อที่ว่ามัน ข้อนิดเดียวเองอะ ข้อแค่คืบเดียวอะ แต่เราลองเปลี่ยนดู แต่ร้านเขาบอกว่ายังไม่ให้เปลี่ยนดินนะ แต่เราจะลองเปลี่ยนเลย ดูดิว่า ดินในนั้นที่เราสั่งมาเนี่ย มันจะดีกว่าที่ร้านหรือเปล่า นะทุกคน เดี๋ยวเราติดตามดู ต่อไปนะ